สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมนะครับวันนี้บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับคลิปนี้พามาดูโชว์รูมโซล่าเซลล์นะครับต้องบอกว่าเป็นโชว์รูมเลยเพราะว่าค่อนข้างใหญ่มากตัวนี้เป็นในส่วนของเปิดใหม่ xml Solar นะครับโคมไฟโซล่าเซลล์อันดับหนึ่งที่ผมได้ใช้งานมาเกือบห้าปีแล้วนะครับตั้งแต่ใช้งานมายังไม่เคยพาท่านผู้ชมมาดูโชว์รูมเลยนะฮะอันนี้อยู่ที่ประเทศไทยนะครับร้านตั้งอยู่ที่ประเทศไทยเขตบางแคนะฮะตัวเส้นทางต่างๆผมจะปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์แล้วกัน xml Solar เนี่ยบางคนจะเข้าใจว่าเป็นเพียงแค่ไฟโซล่าเซลล์แต่ณตอนนี้นะครับไม่ได้เป็นแค่ใช้ไฟขายไฟโซล่าเซลล์เท่านั้นจะมีในส่วนของปั๊มโซล่าเซลล์แอร์โซล่าเซลล์นะครับ rooftop นะฮะแล้วก็ off grid on grid มีทั้งหมดเลยวันนี้ผมมาที่โชว์รูมผมพามาดูแต่ละจุดว่าในส่วนของร้าน xml Solar เนี่ยเขาจำหน่ายอะไรบ้างนะครับและมีสิ่งที่น่าสนใจเยอะมากนะครับเดี๋ยวตามกันมาครับมาดูในส่วนของข้างหน้าเลยนะฮะอันนี้เป็นส่วนของปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับเป็นปั๊มจุ่มปั๊มแช่โซลาร์เซลล์เซตเนี้ยก็จะมีจำหน่ายทั้งรวมทั้งทั้งแผงเลยนะฮะอันนี้ในส่วนของปั๊มโซลาร์เซลล์นะครับตัวนี้เข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ ถูกต้องนะถ้าถูกต้องนะครับสากลเนี่ยเราเอาไปใช้งานน่ะตัวตัวขั้วบวกเนี่ยต้องเป็นตัวเมียนะฮะเพราะว่าแผงโซลาร์เซลล์ขั้วบวกมาเป็นตัวผู้นะฮะอันนี้ใครที่ต้องการ ส่งต่อสาย โซลาร์เซลล์จากแผงลงเอามาใช้กับเบรกเกอร์เนี่ยก็สามารถเอาตัวนี้สั่งตัวนี้ไปใช้ได้เลยแล้วก็มีเบรกเกอร์ ดี ซี นะฮะ ถัดมาจะเป็น ในตระกูลของปั๊ม submerse นะครับตัวนี้ก็มีหลายขนาดเป็นปั๊มโซลาร์เซลล์นะฮะอันนี้ปั๊ม submerse ก็มีจำหน่ายเป็นเซตสำเร็จเลยก็มีนะครับพร้อมแผงพร้อมสายไฟพร้อมเชือกหย่อนปั๊มก็สามารถที่จะสั่งซื้อนะครับไปใช้แบบสำเร็จได้เลยนะครับข้างๆออกมานี้จะเป็นในส่วนของ แอร์โซล่าเซลล์นะครับตอนนี้ แอร์โซล่าเซลล์เนี่ยมีหลายแบบนะครับแบบที่ผมเคยติดตั้งนะครับแล้วก็ใช้งานกับที่เพื่อนดอนเอาไปใช้งานคือแบบ ดี ซี Link ตรงนี้นะครับเป็น Air Amina นะครับตัวนี้จะมี ดี ซี Link นะครับเราต้องต่อแผงโซลาร์เซลล์ไปเข้าที่ ดี ซี Link แล้วเอาจาก ดี ซี Link ไปใช้นะครับอันนี้รุ่นก่อนละนะครับรุ่นล่าสุดนะฮะจะไม่ต้องมี ดี ซี Link นะครับก็จะเป็นพวก Air Taisaki นะฮะพวกนี้จะมี เอ็ม ซี โฟร์ ที่คอยร้อนเลยเราต่อชุดแผง เข้า เอ็ม ซี โฟร์ คอยร้อนเลยไม่ต้องไปที่ ดี ซี Link ทำให้ผู้ใช้งานหรือผู้ติดตั้งนั้นง่ายขึ้นนะครับอันนี้ในส่วนของ Air Solar Cell นะครับ รูปแบบการวางแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาต่างๆก็มีให้เราดูเป็นตัวอย่างนะครับจับแผง clamp จับแผงและอุปกรณ์ mounting รางต่างๆก็จะมีจำหน่ายที่นี่ด้วยนะครับอันนี้ในส่วนของแค่มุมมุมเดียวนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับในส่วนนี้จะเป็นไมโครอินเวอร์เตอร์นะครับไมโครอินเวอร์เตอร์เนี่ยเป็น อินเวอร์เตอร์แบบ on grid ที่เป็นไมโครคำว่าไมโครคือเขาย่อขนาดไมโครคือเล็กลงนะครับเราก็เห็นอินเวอร์เตอร์แบบแบบแบบตัวแบบนี้นะครับเราจะเข้าใจ ว่าโอ้อินเวอร์เตอร์ on grid จะเป็นตัวแบบนี้ แต่ไมโครก็คือย่อเล็กลงนะครับ ติดใต้แผงเลยนะอันนี้ในส่วนของไมโครอินเวอร์เตอร์แล้วก็ตู้ combiner ต่างๆนะครับ ก็จะมีให้เราดูอยู่ที่นี่นะครับ มีมีพร้อมจำหน่ายเป็นใครที่อยากจะติดตั้งนะครับ ก็จะให้คำปรึกษาด้วยนะครับก่อนที่จะติดตั้ง โซนข้างในต่อไปที่จะพาดูก็คือตระกูลไฟโซล่าเซลล์ไฟสนามสปอตไลท์ไฟถนนโซล่าเซลล์ไฟแต่งสนามต่างๆนะครับ อันนี้คือเรียกว่า ยู เอฟ โอ นะครับพร้อมเสาเลยนะครับแบบนี้นะครับเราสามารถสั่งซื้อทั้งเสาและตัวไฟไปติดตั้งได้เลย มีหลายแบบนะครับ เยอะมากมีหลายแบบนะครับแล้วก็ตระกูลไฟถนนที่แบบสเปคแรงๆนะครับ ตัวนี้สเปค แรงมากๆนะครับ ขนาดความใหญ่เนี่ยเท่าแผงโซลาร์เซลล์ หนึ่งร้อย วัตต์เลยนะครับ ตัวโคมแผงแบบนี้นะครับ มีให้เลือกเยอะมาก มุมส่วนของไฟที่ติดผนังแต่งบ้านนะครับ ใครที่ทำบ้านใหม่ อยากแต่งผนังบ้านด้วยด้วยไฟโซลาร์เซลล์ในรอบนอกนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะนะครับเลือกใช้มีหลายแบบมากนะครับ ไฟติดผนังแต่ว่าการติดไฟโซลาร์เซลล์เนี่ยเราก็ต้องติดในจุดที่มันแดดถึงนะครับ ข้างๆบ้านอย่างนี้นะครับ เคสแต่งบ้านนะครับ ไฟปักสนามนะครับมีหลายแบบมากนะครับ แต่งสนามนะครับส่องทางเดินต่างๆ เป็นสิ่งที่ต้องบอกว่าตอนเนี้ยในการแต่งสวนแต่งอะไรต่างๆ เมื่อก่อนอาจจะใช้เป็นไฟบ้าน ซึ่งนะครับมีความเป็นอันตรายอยู่เพราะว่าต้องเดินสายไฟเนี่ยลงดินต่างๆไป ทุกวันนี้เป็นไฟสนามที่แบบโซลาร์เซลล์แล้วปลอดภัยครับนะครับ เพราะว่ามันมันใช้โซลาร์เซลล์ในการผลิตพลังงาน เราแค่เอาเอาไปตั้งเอาไปปักไปวางในจุดที่เราจะต้องการแต่งทางเดินต่างๆ เท่านั้นเองนะครับ แล้วแบบมีให้เลือกเยอะมากนะฮะ อันนี้ก็คือในโซนของไฟ ปักสนามโซลาร์เซลล์ต่างๆนะครับ แล้วก็มีนี่ครับ ไฟแต่ง นะครับ ไฟแต่งโซลาร์เซลล์ไฟแบบห้อยแบบนี้นะฮะไม่ต้องใช้ไฟฟ้าแล้วสามารถทำงานได้เหมือนไฟฟ้าเลยแล้วอีกอย่างไม่ต้องเสียค่าไฟ โรงแรมรีสอร์ทโฮมสเตย์นะครับ ที่เป็นแบบผู้ประกอบการต่างๆนะครับ หรือแต่งบ้านแต่งสวนใครที่อยากเอาไปใช้ประตูรั้วหน้าบ้านต่างๆนะครับเป็นโซลาร์เซลล์นะครับ ไฟฟ้าดับเขาไม่ดับนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะใหญ่ขึ้นมา ในส่วนนี้เหมือนกันก็จะเป็นปักสนามนะครับส่องทางเดินได้นะครับ แต่งสวนแต่งหน้าบ้านได้ในส่วนนี้เป็นแบบใหม่ๆมีให้เลือกนะฮะ ไฟแต่งส่องต้นไม้ส่องศาลพระภูมิทางนี้นะครับ ก็มีให้เลือกเยอะมาก ไฟปักตามสนามต่างๆนะครับ ทรงวงกลมทรงสี่เหลี่ยมนี่ส่องสนามนะครับ บ้านผมเองก็ใช้เยอะมากส่องต้นไม้นะครับ แต่งต้นไม้นะครับ จัดสวนจัดร้านคาเฟ่นะครับ ก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ โซนนี้ก็เหมือนกัน ในส่วนของโซนนี้คือสปอตไลท์โซล่าเซลล์นะครับ อันนี้มีเยอะมากนะครับ แล้วมีตั้งแต่กำลังวัตต์น้อยๆ จนถึงกำลังวัตต์มากนะครับ อันนี้ สามร้อย วัตต์สังเกตว่าถ้าบางเจ้าเนี่ยขนาดเนี้ย ก็ต้องคงต้องจะเขียนว่า สามพัน วัตต์นะครับ อันนี้คือคือใหญ่มากนะครับแบบนี้ สามร้อย วัตต์นะครับ วัตต์ไม่เวอร์นะครับ นี่ครับ หนึ่งพัน วัตต์นี่ขนาดนี้เลยนะฮะอันนี้ หนึ่งพัน วัตต์นะครับ ขนาดนี้ไซส์นี้สองสนามตะกร้อสนามเปตองได้เลยนะครับ อันนี้คือในส่วนของสปอตไลท์โซลาร์เซลล์นะครับ มีแบบข้างล่างเนี่ย มีรูปแบบต่างกันข้างล่างนะแล้วก็ข้างบนข้างบนเนี่ยจะเป็นตัว body ที่แข็งแรงขึ้นนะครับ body แข็งแรงมากนะฮะ ราคาก็จะสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ พัดลมโซลาร์เซลล์เป็นที่ต้องการอย่างมากตอนนี้ เพราะว่านะครับ เรื่องไฟดับมีอยู่ทุกพื้นที่ครับไม่ว่าจะเป็นเมืองใหญ่ที่เจริญขนาดไหนก็ตามต้องมีตอนไฟฟ้าดับ ไฟฟ้าดับอย่างน้อยมีพัดลม standby นะครับพัดลมโซลาร์เซลล์มีอยู่หลายแบบเลยนะครับผมก็ใช้พัดลมโซลาร์เซลล์ที่บ้านเยอะหลายแบบมากนะครับอันนี้ในส่วนของการใช้อันนี้ก็กำลังชาร์จนะผมเองมาเสียบชาร์จเมื่อกี้นะครับอันนี้พัดลมโซลาร์เซลล์ที่แบบตั้งแบบนี้นะครับสายได้แบบตั้งอยู่ในบ้านแบบนี้นะครับอันนี้แบบแคมปิ้งนะครับพกพาได้ถ้าแบบนี้นะครับสปอตไลท์โซลาร์เซลล์รูปแบบใหม่ๆนะฮะก็มีให้เลือกหมดเลยมีแต่รุ่นจิ๋วนะครับรุ่นเล็กราคาหลัก สามสี่ร้อย ขึ้นไปนะครับมีทั้งหมดเลยเราเลือกสปอตไลท์ตามขนาดกำลังวัตต์ยิ่งกำลังวัตต์สูงมันก็จะสว่างมากอันนี้คือร้าน xmlsolar ที่ผมใช้งานกำลังวัตต์สูงนะครับต้องสว่างมากกว่ากำลังวัตต์น้อยนะครับ ในส่วนของ power station ครับนะครับของ xmlsolar ก็จะมีของ EcoFlow นะฮะแบรนด์นี้เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายนะฮะอันนี้ EcoFlow ก็มีหลายขนาดนะครับ power station คือแบตเตอรี่สำรองพกพาสามารถแปลงไฟเป็นไฟบ้านให้ใช้ได้นะฮะนี่อันนี้คือตัวรุ่นรุ่นเล็กๆนะครับนะแบบนี้นะอันนี้รุ่นเล็กสำหรับแคมปิ้งชาร์จมือถือนะครับเปิดคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กต่างๆนะฮะแล้วก็จะมีตัวโคมไฟแต่งบ้านนะฮะ ไฟส่องถนนโซล่าเซลล์นะครับหลายคนอาจจะเห็นที่ผมใช้นะครับตัวหกร้อยวัตต์สามร้อยวัตต์นะครับแล้วก็ตัวแบบใหม่ๆนะครับอันนี้เพิ่งมานะครับแบบใหม่ๆก็มีนะครับคือไฟส่องถนนนะครับรุ่นที่ผมใช้ใช้กันดีๆก็คือสมัยก่อนจะเป็นรุ่นนี้อันนี้มาหลายปีแล้วยังยังมีผลิตเพราะว่ามันใช้ดีนะครับแล้วก็รุ่นนี้ครับหนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์อ่าหนึ่งร้อยวัตต์นะฮะแล้วก็สองร้อยวัตต์ตัวนี้นะฮะอันนี้ก็คือไฟส่องถนนโซลาร์เซลล์นะครับไฟเส้นโซลาร์เซลล์นะฮะอันนี้แต่งบ้านช่วงเทศกาลหรือแต่งคาเฟ่แต่งร้านได้เลยตัวนี้นะครับแล้วก็เป็นมีหลอดไฟ แอล อี ดี ยาวแบบนี้นะครับเหมือนหลอดไฟบ้านเลยนะครับมีให้เลือกหลายขนาดเลยนะครับ ใครที่สนใจชุดโซลาร์เซลล์ไฟโซลาร์เซลล์นะครับระบบต่างๆปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์หรือแอร์โซลาร์เซลล์ก็สามารถที่จะ มาสั่งซื้อหรือปรึกษาทาง xmlsolar ก่อนนะที่เราจะสั่งซื้อนะครับได้เลยเขามีจำหน่ายทั้ง Lazada Shopee แล้วก็เว็บไซต์ xml Solar Fanpage xml Solar นะครับหรือใน TikTok เองก็ตามนะครับก็สามารถที่จะมาสั่งซื้อได้นะครับ ร้านอยู่ในไทยมีงานรับประกันด้วย แล้วก็มีบริการหลังการขายนะครับผมใช้มาเกือบ ห้า ปีแล้วนะครับ xml Solar ขอบคุณทุกการติดตามครับ ขอบคุณคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ